สรุปงานเปิดตัว Xiaomi 12S Series มือถือเรือธงฉบับอัปเกรดที่แรงกว่าด้วยขุมพลัง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง พร้อมกล้องจาก Leica ในราคาเริ่มต้น สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ติดตามพร้อมชมสเปคแบบละเอียดได้ในคลิป สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวสารไอทีใหม่ๆกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง NaNaTech ค่ะ เมื่อคืนวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา นอกจากจะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟน super flagship ที่ทุกคนรอคอยอย่าง Xiaomi 12s Ultra แล้วนะคะ ยังมีการเปิดตัว Xiaomi 12s และ Xiaomi 12s Pro ออกมาอีกด้วยค่ะสำหรับการเปิดตัวของทั้งสองรุ่นนะคะ ยังคงมีดีไซน์และสเปคโดยรวมที่คล้ายกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง Xiaomi สิบสอง และ สิบสอง Pro ค่ะ แต่มีการอัปเกรดคุณสมบัติบางอย่างให้โดดเด่นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการถ่ายภาพที่คราวนี้ได้รับการเสริมพลังจาก Leica มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Xiaomi 12s และ สิบสอง เอส Pro นะคะ มากับเซ็นเซอร์รับภาพ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เจ็ด ค่ะ โดยมีความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันกับที่ใช้ใน Xiaomi สิบสอง และ สิบสอง Pro แต่ก็มีความพิเศษกว่าตรงที่คราวนี้ได้รับการอัปเกรดจาก Leica นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ Summicron หรือโปรไฟล์การถ่ายภาพของ Leica นะคะ ซึ่งมีให้เลือก สอง แบบคือ Authentic Look ซึ่งเป็นสไตล์ดั้งเดิมตามแบบฉบับของกล้องถ่ายภาพ Leica และแบบ Vibrant Look ซึ่งเป็นสไตล์ใหม่ที่ Leica กับ Xiaomi ร่วมกันพัฒนาขึ้น ทำให้การถ่ายภาพของ Xiaomi 12s และ สิบสอง เอส Pro ดูน่าตื่นตาตื่นใจกว่ารุ่นก่อนมากๆค่ะ โดยนอกเหนือจาก Leica แล้วนะคะ Xiaomi 12s และ สิบสอง เอส Pro ยังรองรับการถ่ายภาพในฟอร์แมต RAW แบบ สิบ บิต ซึ่งได้รับการ calibrate โดย Adobe Lab นะคะ โดยจะมีการฝัง Metadata การปรับแก้สีไว้ในไฟล์ภาพโดยอัตโนมัติ ซึ่งเมื่อนำรูปไปตกแต่งต่อใน Adobe Lightroom ตัวโปรแกรมก็จะดึงข้อมูลจาก Metadata ในรูปมาปรับแก้ไขได้ทันทีค่ะ ซึ่งช่วยให้การแต่งภาพนั้นสะดวกขึ้นไปอีก ในส่วนของกล้องเสริมนะคะสำหรับรุ่น Xiaomi 12s ค่ะ จะเป็นกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล และเลนส์ telephoto ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ส่วนในรุ่น Xiaomi 12s Pro จะเป็นกล้อง telephoto ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ ห้าสิบ มิลลิเมตร โดยรองรับ ทู เอ็กซ์ Optical Zoom และกล้อง Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ สิบสี่ มิลลิเมตร มุมมองรับภาพ หนึ่งร้อยสิบห้า องศา อีกจุดหนึ่งที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นมาใน Xiaomi 12s และ สิบสอง เอส Pro นะคะ คือชิปเซ็ตที่เปลี่ยนไปใช้ตัวท็อปอย่าง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง โดยมีประสิทธิภาพโดยรวมเพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และประหยัดพลังงานมากขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ส่วนแรมของทั้งสองรุ่นนะคะ จะมาพร้อมกับแรมเทคโนโลยี แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ ขนาด แปด และ สิบสอง กิกะไบต์ให้เลือกซื้อ และรอมเทคโนโลยี ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ให้เลือกซื้อค่ะ สำหรับสเปคอื่นๆค่ะ Xiaomi 12s จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ อี ไฟว์ AMOLED ขนาด หกจุดสองแปด นิ้ว ความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus อัตรา Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ โดยมีแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไวแบบมีสาย หกสิบเจ็ด วัตต์ และแบบไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ ในขณะที่รุ่น Xiaomi 12s Pro จะเป็นหน้าจอแบบ แอล ที พี โอ อี ไฟว์ AMOLED ขนาด หก จุดสองแปด นิ้ว ความละเอียดสูงถึงระดับ ทู เค เลยทีเดียวนะคะ โดยมีอัตรา refresh rate สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แบบ Adaptive แบตเตอรี่มีความจุ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไวแบบมีสายสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และแบบไร้สายที่ ห้าสิบ วัตต์ค่ะสำหรับการเชื่อมต่อนะคะ ทั้งในรุ่น Xiaomi 12s และ สิบสอง เอส Pro รองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสอง พอร์ตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ ค่ะ ส่วนระบบเสียงนะคะ มาพร้อมลำโพงสตูดิโอที่ปรับจูนเสียงโดย Harman Kardon สำหรับสมาร์ทโฟนตัวท็อปสุดในซีรีส์อย่าง Xiaomi สิบสอง เอส Ultra นะคะ มาพร้อมกับความโดดเด่นด้านการถ่ายภาพที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ถึง หนึ่ง นิ้วด้วยกันเป็นรุ่นแรกของค่ายนะคะ รวมถึงกล้องถ่ายภาพที่ได้รับการพัฒนาร่วมกับแบรนด์กล้องระดับตำนานอย่าง Leica อีกด้วยค่ะ โดยความโดดเด่นของ Xiaomi สิบสอง เอส Ultra นะคะ อยู่ที่กล้องถ่ายภาพค่ะ โดยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ Xiaomi เลือกใช้งานเซ็นเซอร์รับภาพระดับเรือธง เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ของ Sony กับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าแปดเก้า ที่มีความละเอียดระดับ ห้าสิบจุดสาม ล้านพิกเซล ระยะโฟกัส ยี่สิบสาม มิลลิเมตร พร้อมขนาดพิกเซลใหญ่ถึง สามจุดสอง ไมครอน เมื่อถ่ายภาพด้วยเทคโนโลยี โฟร์ in วัน Bin โดยจะได้ภาพออกมาที่ความละเอียด สิบสองจุดห้า ล้านพิกเซลค่ะ นอกเหนือจากเซ็นเซอร์รับภาพระดับท็อปแล้วนะคะ อีกหนึ่งองค์ประกอบที่จะช่วยให้การถ่ายภาพออกมาดีนั่นก็คือเลนส์และซอฟต์แวร์ค่ะ โดย Xiaomi สิบสอง เอส Ultra มาพร้อมกับโครงสร้างเลนส์แบบ แปด ชิ้น ที่ช่วยป้องกันการเกิด flare และความคลาดของสี ไปจนถึง ghosting นะคะ ส่วนซอฟต์แวร์นะคะมากับสไตล์การถ่ายภาพ สอง แบบค่ะ ได้แก่ Leica Authentic Look ที่เน้นไปที่โทนสีธรรมชาติ โดยโฟกัสไปที่แสงเงาและคอนทราสต์ส่วน Leica Vibrant Look เป็นการผสมผสานระหว่างโทนสีของ Xiaomi และ Leica ซึ่งสำหรับกล้องถ่ายภาพตัวหลักของ Xiaomi สิบสอง เอส Ultra นะคะ จะทำงานคู่กับกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์รับภาพ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก ที่ใช้อยู่บน Xiaomi สิบเอ็ด Ultra ค่ะ ส่วนกล้อง telephoto นะคะ มีความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล โดยในด้านการถ่ายวิดีโอของ Xiaomi สิบสอง เอส Ultra ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ ด้วยการเป็นมือถือ Android รุ่นแรกค่ะ ที่รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ Dolby เอช ดี อาร์ พร้อมรองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ระดับ หกสิบ เอฟ พี เอส ที่อัตรา แปดสิบ เมกะบิต per second ส่วนในด้านของประสิทธิภาพการทำงานของ Xiaomi สิบสอง เอส Ultra นะคะ จัดเต็มด้วยหน้าจอแสดงผลแบบ อี ไฟว์ Super AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดสาม นิ้ว ความละเอียด สามพันสองร้อยคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล พร้อมเทคโนโลยี Adaptive Sync Pro ช่วยปรับค่า refresh rate อัตโนมัติตั้งแต่ หนึ่ง เฮิรตซ์ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สเปคภายในมาพร้อม ซี พี ยู Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง RAM ขนาด แปด กิกะไบต์ และ สิบสอง กิกะไบต์ และหน่วยความจำรอมแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ขนาด สองร้อยห้าสิบหก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ พร้อมแบตเตอรี่ขนาด สี่พันแปดร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็วแบบมีสาย หกสิบเจ็ด วัตต์ และชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ พร้อม Reverse Wireless Charging อีก สิบ วัตต์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ Xiaomi สิบสอง เอส Ultra ค่ะ ยังมีชิป Surge ที่จะช่วยเข้ามาจัดการการใช้พลังงานแบตเตอรี่ ประกอบไปด้วย Xiaomi Surge พี วัน Charging ที่จะช่วยปกป้องแบตเตอรี่จากอาการ Overcharging และ Xiaomi Surge จี วัน ที่จะช่วยบริหารการใช้พลังงานช่วยให้ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น ส่วนคุณสมบัติอื่น ๆ ที่น่าสนใจของ Xiaomi สิบสอง S Ultra นะคะ ได้แก่ลำโพงคู่ที่ได้รับการปรับจูนเสียงจาก Harman Kardon พร้อมระบบเสียง Dolby Atmos ตัวเครื่องกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบแปด และยังมีระบบระบายความร้อนแบบ ทรี ดี Liquid Cooling อีกด้วยค่ะ ส่วนการเชื่อมต่อนะคะ รองรับเครือข่าย ห้าจี Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสอง พอร์ตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ สำหรับการวางจำหน่ายของ Xiaomi สิบสอง S และ สิบสอง S Pro นะคะ จะวางจำหน่ายในประเทศจีนอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป โดยในรุ่น Xiaomi สิบสอง S รุ่น แรม แปด กิกะไบต์ บวก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท Xiaomi สิบสอง S Pro รุ่น แรม แปด กิกะไบต์ บวก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคา สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท และในรุ่นท็อปสุดอย่าง Xiaomi สิบสอง S Ultra รุ่น แรม แปด กิกะไบต์ บวก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทค่ะ เรียกได้ว่าการเปิดตัวของ Xiaomi สิบสอง S Series ในครั้งนี้นะคะ จัดเต็มในด้านของกล้องถ่ายภาพมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ โดยสำหรับการเปิดตัวในประเทศอื่น ๆ นะคะ ในณขณะนี้ยังไม่มีการอัปเดตข้อมูลค่ะ หากมีข่าวสารอัปเดตจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อน ๆ ได้ชมกันนะคะ